สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ วันนี้ไข่ดาวเล่าหวยนำแนวทางหวยซองมาฝากกันนะคะแนวทางบนล่างนะคะแล้วก็เลขวิ่งเนาะ เรามาดูของเจ้าแรกกันนะคะ ค่ะเป็นแนวทางหวยซองของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะรวยเปี้ยงนะคะแนวทางล่างนะคะให้เด่นสามนะคะ แนวทางล่างให้เด่นสามเนาะชุดสองตัวนะคะสี่สามกับห้าสามนะคะ สี่สามกับห้าสามนะคะ ใครที่ชอบเอ่อแนวทางล่างนะคะนำมาฝากกันแล้วนะจ๊ะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะเลขท้ายล่างนะคะเข้าตลอดนะเป็นแนวทางล่างนะคะให้เด่นห้านะคะให้เด่นห้านะคะชุดสองตัวนะคะห้าสองกับห้าสามนะคะห้าสองกับห้าสามนะคะ ค่ะต่อมานะคะ เป็นแนวทางของอาจารย์ขาวนะคะ ของอาจารย์ขาวอันนี้จะเป็นแนวทางบนนะคะให้เด่นบนเก้ากับห้านะคะสำหรับเด่นล่างแปดกับห้านะคะ เก็บข้อมูลกันไว้ก่อนนะคะเรามาดูของ เจ้าต่อมานะคะ เป็นแนวทางของหวยรัฐ วี ไอ พี นะคะของหวยรัฐ วี ไอ พี นะคะ วิเคราะห์รางวัลที่หนึ่งให้เด่นเก้านะคะ ชุดสามตัวห้าเก้าสาม ห้าเก้าหก ห้าเก้าแปด นะคะชุดสองตัวเก้าสาม เก้าหก เก้าแปดนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวให้เด่นแปดนะคะให้เด่นแปดนะคะจับเป็นชุดสองตัวนะคะแปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะใครที่ติดตามหวยรัฐ วี ไอ พี นะคะก็นำมาฝากกันแล้วนะคะเก็บข้อมูลตัวแรกเอาตัวเลขกันไว้นะคะ capture หน้าจอกันไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะเด่นล่างนะสถิตินะคะ ดีต่อเนื่องนะคะเข้าหลายงวดเลยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะเด่นล่างนะคะ เข้าหนึ่งนะคะ งวดที่แล้วออกหนึ่งแปดเนาะเข้าหนึ่งนะสำหรับเด่นล่างงวดนี้ให้เลขห้านะคะให้เลขห้าเนาะ ใครที่ติดตามเจ้านี้อยู่นะคะก็ห้ามพลาดเลยเนาะ เรามาดูกันนะคะว่า งวดนี้จะออกห้าจะมีเลขห้าหรือไม่นะคะอ่า ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของ อินซีนำโชคนะคะของอินซีนำโชคให้เด่น ให้วิ่งบนนะคะให้เลขวิ่งบนห้ากับแปดนะคะ ให้วิ่งบนห้ากับแปดจับเป็นชุดสองตัวนะคะห้าสี่กับห้าแปดและแปดศูนย์กับแปดหนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางล่างนะคะให้วิ่งล่างสี่กับเก้านะคะวิ่งล่างสี่กับเก้า จับเป็นชุดสองตัวนะคะสี่สี่กับสี่ห้าและเก้าหนึ่งกับเก้าสองนะคะ ใครที่ชอบเลขวิ่งนะคะแล้วก็ ชอบหวยซองเนาะก็ อย่าพลาดของเจ้านี้นะคะอินซีนำโชคเนาะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของเลขมงคลชัยนะคะของเลขมงคลชัยให้เด่นบนนะคะห้ากับเก้านะคะเด่นบนห้ากับเก้าจะเป็นชุดสองตัวนะคะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดนะคะชุดสามตัวเก้าห้าศูนย์ กับแปดห้าเจ็ดนะคะสำหรับแนวทางล่างนะคะให้เด่นสามกับเจ็ดนะคะชุดสองตัวนะคะสามศูนย์ สามห้า สามแปดนะคะค่ะเก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะ ของไข่ดาวยังมีแนวทางอื่นๆมาฝากกันอีกนะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของอาจารย์ช้างแดงนะคะ ของเจ้านี้นะคะให้บนนะคะเด่นบนสองกับหกนะคะเน้นเด่นบนสองนะคะจับเป็นชุดสองตัวนะคะสองศูนย์ หกศูนย์ สองสี่ หกสี่ สองห้า หกห้า สองแปด หกแปดนะคะสำหรับ ล่างนะคะให้เด่นสี่กับเจ็ดนะคะสำหรับแนวทางล่างให้เด่นสี่กับเจ็ดนะคะจับเป็นชุดสองตัวนะคะหนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดสี่ แปดเจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะคะ ใครที่ชอบเลขวิ่งนะคะเอ่อแล้วก็เป็นแนวทางเด่นทั้งบนและล่างก็ห้ามพลาดกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นของแนวทางใบเงินใบทองนะคะ ของใบเงินใบทองให้เด่นนะคะให้เลขวิ่งมาเนาะเด่นบนวิ่งบนนะคะสองกับสามนะคะจับเป็นชุดสามตัวนะคะหกเก้าสองกับหกเก้าสาม สำหรับแนวทางล่างนะคะให้วิ่งล่างสองกับเจ็ด นะคะสองกับเจ็ดเนาะ จับเป็นชุดสองตัวนะคะสี่สอง สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าเจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของใบเงินใบทองนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของอ่า ม้าสีหมอกนะคะของม้าสีหมอกนะคะจะให้เลขหลักสิบนะคะล่างเป็นแนวทางล่างนะคะ เลขเด่นหลักสิบล่างนะคะ ได้แก่ศูนย์ แปด เก้านะคะสำหรับ เลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะเลขเด่นหลักหน่วยล่างนะคะได้แก่หนึ่ง สาม ห้านะคะลองจับชุดคู่ตัวเลขดูนะคะถ้าใครชอบ แนวจับตัวเลขนะคะเป็นชุด แนวทางของหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างนะคะเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของแม่นจริงล่างนะคะ ของแม่นจริงละแม่นจริงล่างนะคะให้แนวทางล่างนะคะให้เด่นสามมานะคะเด่นสามจับเป็นชุดสองตัวนะคะสี่สามกับแปดสามนะคะ ออของหวยซองเขาจะให้ตัวเลขมาไม่เยอะนะคะก็จะเน้นๆเลขวิ่งกับ เด่นบนเด่นล่างนะคะ ต่อมานะคะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะของเจ้าแม่ทองมานะคะ ของเจ้าแม่ทองมานะคะให้เด่นนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะให้เด่นสามกับให้เลขมาสองตัวเนาะสามกับเก้านะคะให้เด่นเก้านะคะจับเป็นชุดสองตัวนะคะสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้านะคะ สำหรับชุดสามตัวนะคะสาม สี่ เก้ากับสาม ห้า เก้านะคะใครที่ติดตามของเจ้าแม่ทองมานะคะก็นำมาฝากกันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางล่างนะคะแนวทางล่างเนาะ แนวทางล่างนะคะให้ เด่นนะคะเก้านะคะให้เด่นเก้านะคะชุดสองตัวคือเก้า เจ็ด นะคะชุดสองตัวก็คือเก้า เจ็ดเนาะใครที่ชอบเลขวิ่งนะคะก็นำมาฝากกันนะคะสำหรับหวยซองนะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะแนวทางทุกแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ พบกับไข่ดาวเล่าหวย อีกครั้งนะคะในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ